และถ้าตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ เรามาเจอกับการแข่งขันอาวุโส ห้าสิบ ปีคู่ชิงชนะเลิศเป็นการเจอกันระหว่างทีมชมรมตะกร้อสวนสยามนำทีมโดยพี่สามารถศรีทิพย์พิทักษ์ค่ะพี่เชษฐ์คำสนอพี่สุพัฒน์เฉื่อยทรัพย์พี่ถนัดพนมสอนค่ะและพี่ชัยชนะทีมวง และอีกหนึ่งทีมคู่ปรับของเขาที่ต้องมาเจอกันวันนี้ค่ะกับทีมการบินไทย เป็นการเจอกันค่ะนำทีมโดยพี่สมชายอัธพันธ์ พี่สุทินปานทองพี่ประสิทธิ์คงแก้วพี่ทวีคามวันพี่สมศักดิ์พึ่งดีและพี่เผอิญทับเหนียม เอาละค่ะตอนนี้การแข่งขันของเราพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ชมคู่สุดท้ายกันนะครับนี่คือคู่ชิงชนะเลิศนะครับอาวุโส ห้าสิบ ปีครับระหว่างชมรมตะกร้อสวนสยามครับใส่เสื้อสีแดงครับเจอกับทีมการบินไทยครับใส่เสื้อสีน้ำเงินครับผม ซึ่งทางตะกร้อสวนสยามนะครับก็ชนะทางด้านตะกร้อศรีบูรพามาสองต่อหนึ่งเซตครับแล้วก็การบินไทยชนะตะกร้อภาคใต้มาสองต่อหนึ่งเกมครับ
ครับสำหรับรายชื่อของทั้งสองทีมครับชมรมตะกร้อสวนสยามก็มีทางด้านสามารถศรีทิพิทักษ์ครับเชษฐ์คำสนอครับสุภัชเฉยทรัพย์ครับธนพรหมสอนและมีชัยชนะทีมวงเป็นผู้เล่นสำรองนะครับส่วนทางด้านทีมการบินไทยครับมีสมชายอัต
เกตลูกนี้ยังอยู่ครับมาดูจังหวะการสอดตัวเตะลูกนี้ยังไงครับลูกนี้ครับ
การบินไทยได้แต้ม
ได้ครับเป็นของ การบินไทยครับ
ครับการบินไทยขึ้นนำไปก่อนครับสุชินปานทองครับอดีตผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับทำสกอร์แรกครับ
เรียกได้ว่าตัวทำทั้งสองทีมเนี่ยอดีตทีมชาติไทยทั้งคู่นะครับครับ
หนึ่งศูนย์
ถูกต้องครับทางฝั่งของสวนสยามก็มีสามารถศรีทิพิทักษ์ครับหรือว่าพี่ฟุ้งนะครับ ตัวทำครับส่วนคนนี้ครับสุพัฒน์เชยครับครับป่าชาติครับโอ้โหชงขึ้นมาครับเรียบร้อยครับ
สวนสยามได้แต้ม
เอาคืนครับสามารถศรีทิพิทักษ์ครับ
ผมไปสอบถามอายุพี่เขามาแล้วนะครับ ต้องเรียกพี่ครับเตะสดขนาดนี้ครับ
ครับ
สำหรับป่าฟุ้งนี่ห้าสิบหกปีแล้วโอ้โห
หนึ่งเท่า
ใช้ร่างกายได้ขนาดนี้เลยฮะ
เยอะเลยนะครับ
ห้าสิบหกปีแล้วนะครับ
ครับ
ไม่
อะไรอะไรหายากด้วยนะ
ไม่ใช่ห้าสิบต้นด้วยนะครับครับ โอ้แล้วเตะหน้าขวายังไงครับป่าสมชายเข้ามาแล้วแก้ไขครับป่าสุชินขึ้นมาแบบนี้แล้วเตะสแม็กซ้ายเกี่ยว
เสีย การบินไทยโดนตะข่าย
โอ้ใครไปโดนเนทครับ
โอ้ฟาวล์ครับลูกนี้ครับ
สนามได้แต้ม
การบินไทยไปโดนตะข่ายนะครับ
ครับ
จังหวะของ สุชินปานทองนะครับขึ้นบล็อกแล้วก็
เป็นทรง
โอ
นี่โดนเต็มๆ
ขาลง้มา
ยจังหวะลงครับโอ้
เลยครับ
น่าเสียดายเลยครับลูกนี้ครับ
อันนี้หลักฐานชัดเจนนะครับ
เอาเลยครับมาดูจังหวะการเสิร์ฟ ของผู้เล่นตัวเสิร์ฟ
สองหนึ่ง
ของทางสวนสยามกันบ้างครับผม เกมเสิร์ฟลูกนี้ครับป่าป้อมขอนแก่นครับธนัทพนมสอนครับฉีกหน้าซ้ายมาครับป่าสุชินเปิดสักยกเข้ามาลูกนี้ดูจังหวะการสอดตัวเตะครับโอ้โห
การบินไทยได้แต้ม
สุดจริงๆ
โอ้เตะหนักเตะแรงเตะสุดยอดจริงๆครับจังหวะ
สุชินปานทองครับ
โอ้โหผู้พันชินครับเตะครับดูครับโอ้โห
ครับ สุพัฒน์เฉยทรัพย์ครับป่าชาติสวนสยามนี้รับไม่ทันเลยครับ คือกับเซครับลูกนี้
สองเท่า
ต้องบอกว่าทางสวนสยามเองเนี่ยป่าชาติก็เป็นคนหลักในการคุมเกมยกนะครับ
ใช่ครับ
ดูนะครับเกมเสิร์ฟนะครับมาดูพื้นอาวุโสห้าสิบปีแบบแน่นๆกันบ้างครับแล้วล้นมาแบบนี้โอ้โหป่าสมชายยังเกี่ยวได้อยู่โอ้แล้วไม่เข้าใจกันเองครับลูกนี้
โอ้ยครับไม่รู้ทันครับพี่สมชายเกาหัวเลยครับ
ได้แต้ม
โอ้โหแต้มนี้น่าจะการบินไทยน่าจะได้ลุ้นนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าพอล้นมาเนี่ยครับยกไว้ให้แล้วครับไปชะงักครับ
ส่งตะกร้อ้
โอ ยไปปล่อยครับทางด้านสมศักดิ์พึ่งดีครับพี่ศักดิ์ซ้ายครับ คือน่าจะคิดว่าพี่สมชายจะตามมาเล่นนะครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้เป็นทางด้านทีมชมรมตะกร้อสวนสยามขึ้นนำอยู่ที่สามต่อสองครับธนัทพรหมสอนครับจะเสริมไปกับทีมสวนสยามครับ
สาม สอง
โอ้โหนี่เปิดหลุดไปเลยครับพี่สมชายครับ
สวนสยามได้แต้ม เป็นทรง
เดี๋ยวลูกนี้มันมีอะไรเป็นพิเศษไหมทำไมถึงเปิดแตก
น่าจะเป็นจังหวะแหละครับน่าจะอ่านจังหวะผิดครับลูกลูกนี้ครับมองว่าไม่ได้มีอะไรมากครับเปิดลูกนี้เลยหลุดไปเลยครับ
โอ
ดูลูกยากๆอ่ะเตะมาแกเกี่ยวปุ้งปึ้งเลยนะครับ
้
ใช่ครับลูก
สอง
ใช่นะครับ
ง่ายๆดันพลาดครับ
สี่
เอาเลยครับมาดูเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับแล้วมาที่หน้าซ้ายครับเปิดหนึ่งอาชาติยกเข้ามาให้กับป๋าฟุ้งภูเก็ตครับยังอยู่เกี่ยวหลังเท้าขึ้นมาแล้วเปิดหนึ่งมีโอกาสจะแก้ตัวในลูกที่สองลูกนี้แล้วปุ่งล้นปาด
เสีย
ไข่ฟาวครับ
โดนเดทครับพี่ปุ๋ม
ไทยได้แต้ม
โอ้โห
โอ้ป่าฟุ้งโดนเน็ตครับลูกนี้ครับ
ใช่ครับสามารถสีที่พิทักษ์ครับจังหวะลงมานะครับนี่ครับดูภาพช้าครับ
โอ
โอ้โห
้จังหวะการปาดแล้วปลายเท้าไปโดน
โอ้นิดเดียวครับสกิด
โดนเน็ตครับโอ้น่าเสียดายครับลูกนี้แ
ครับ
เท้ายาวไปหน่อยครับ
ต่ดูจังหวะการเสิร์ฟมาหน้าซ้ายเปิดหนึ่งป่าชาติยกเข้ามาจากท้ายก่อนแล้วจังหวะการสอดตัวเตะลูกนี้ครับเรียบร้อยดีครับ
สวนสยามได้แต้ม
เอาละครับสามารถสีที่พิทักษ์ครับทำแต้มเอาคืนครับแก้ตัวได้ในจังหวะนี้ครับ
คู่น้องเก่งเมื่อสักครู่สโมสรตำรวจชนะนะครับนั่นคือทีมน้องเก่งนั่นเองนะครับสองต่อศูนย์เซตนะครับ
ครับ
สาม ห้า
สกอร์อยู่ที่สามต่อห้าครับ เกมเสิร์ฟซ้ายจากท้ายขอดขึ้นมาแล้วเข้าช่องกลางมาโอ้โหดูครับป่าชาติ ออกครับบล็อกลูกนี้ครับโดนแล้วนะครับ
ออก สวนสยามได้แต้มเป็นทรง
อ๋อพี่ฟ้าว่าการบินไทยจะมาเหมือนเดิมไหม
ไม่แน่เหมือนกันนะ
ไม่ไม่ ตอนนี้อาจจะยังแบบกำลังสตาร์ทเครื่องเติมน้ำมันเติมน้ำมันอยู่
ครับผม เติมน้ำมันอยู่เติม
เติม
คือ
น้ำมัน
น้ำมันอยู่
ต้องเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าการบินไทยเนี่ยตั้งแต่รอบคัดเลือกเลย
หก สาม
ครับ
นะครับ จะตกไม่ตกจะตกไม่ตกเบียดเข้ามาจนเข้ารอบชิงได้ครับโอ้โห
แล้วยิ่งรอบรองยิ่งดราม่า
โอ้ยเปิดดูดอีกแล้วครับ
สวนสยามได้แต้ม
โอ้มาดูครับว่าวันนี้จะมีแบบนั้นให้เห็นอีกไหมครับสำหรับการบินไทยครับ
โอ้ต้อง ต้องต้องยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับเพราะว่าเปิดจังหวะแรก
การบินไทยขอเวลานอก
ไม่ดีเลยครับลูกนี้ครับ
ครับจังหวะ
แต่ว่า
จังหวะของประสิทธิ์คงแก้วนะครับ
ครับ พี่สมชายบอกว่าอายุอานามเราก็ไม่ได้จะไปวิ่งไล่ท้ายคอร์ดได้ทุกลูกขนาดนั้นนะครับ
มีการขอเวลานอกอ่าใช่ครับ
แต่ต้องขอเวลานอกเลยอ่ะคือดูทรงแล้วอ่ะ
สำหรับพี่ประสิทธิ์คงแก้วนะครับ
ครับ
เป็นลุงแท้ๆนะครับของอธิการคงแก้วนะครับ
ครับผม
ก็เดินทางมาจากพัทลุงนะครับวันนี้มาพร้อมกับพี่ทวีคานวันนะครับ
อืม
อธิการคงแก้วนี้เป็นก็นักกีฬาตะกร้อทีมชาติไทยนะ
อดีตแล้วครับ
หมดเวลานอกครับ
เยาวชนนะครับ
อ๋อเยาวชน
แล้วก็ตอนนี้ก็คือน่าจะขึ้นชุดใหญ่เลยอธิการคงแก้วตัวเสิร์ฟ
นักกีฬาลงสนาม
จาก ภาคใต้ครับ
อืม
มาดูเกมกันต่อนะครับ
ไม่ค่อยคุ้นชื่อ
เจ็ดสาม
สยามนำอยู่เจ็ดต่อสามครับ
โหดูวัยรุ่นยืนเรียงกันครับ พี่พี่
โอ้โหพลาดครับ
กำลังไทยได้แต้ม
ถ้า
พี่พี่
นัดพรมสอนครับลูกนี้
ตอนอายุเท่านี้ผมไม่ขอเตะได้ขนาดนี้หรอกครับ
ครับขอแค่ยืนมาแล้วไม่มีไม้เท้าใช่ไหม
เอา เอาเดินไม่เออเอาเดินไม่ปวดขาก็พอแล้วครับ
<laughs> ไม่ต้องใช้ไม้เท้าพยุงก็ดีใจแล้ว
เจ็ด สี่
น้ำหนักมันจะเป็นตัวถ่วงนะน้องอา
โอ้นี่แข็งแรงมากครับ ดูป่าป้อมครับเสิร์ฟลูกนี้ครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้เราวางมาหน้าซ้ายป่ามชายเปิดสักซ้ายยกเข้ามาลูกนี้โอ้ป่าสักซ้ายยกไก่มาลูกนี้สวยงามมากครับจังหวะเขาทำครับ
กำลังไทยได้แต้ม
เอาละครับแต้มของการบินไทยครับเริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับ
เป็นทรง
วัยรุ่นสองคนหน้าตาข่ายนี่ แข็งแรงเหลือเกินนะครับ
ใช่ครับ คือผมอายุเท่านี้ยังกระโดดได้ไม่เท่าเขาเลย
ห้า เจ็ด
แข็งแรงแข็งแรงมากครับ
คะแนนอยู่ที่ห้าต่อเจ็ดครับสมศักดิ์พึ่งดีครับพี่ศักดิ์ซ้ายครับสายมหาปลัยครับเสือมาโอ้โห
อ้าวมาแล้วครับแหมสายมหาปาลัยทำงานเลยครับพี่ปา
กำลังไทยได้แต้ม
โอ้โหใช่ครับพี่ศักดิ์ซ้ายบอกว่าเอ่อซ้ายมหาปลัย
มี่ครับ ปั่นมาเลยอ่ะ
โอ้ นี่ป่าชาติแกน่าจะเพิ่งหลุดนะเราเพิ่งเห็นนะน้อยครั้งมากนะ
ใช่ครับ
คือต้องบอกว่าแกเป็นตัวคุมเกมเป็นหลักเลยนะครับวันวันนี้นะของทางสวนสยามนะครับ
หก เจ็ด
สุพัฒน์เฉยทรัพย์ครับป่าชาติครับ เอาละครับเสือมายังเปิดหัวด้วยครับ
ดูครับ ดูดิครับโอ้โหเปิดแล้วยกเข้ามาแบบนี้ครับ เอาเกี่ยวกระซากซ้ายยังไงขึ้นมาแล้วแก้ไขโอ้ย
ไกลไปหน่อยฮะ
สวนสยามได้แต้ม
จังหวะของประสิทธิ์คงแก้วครับพยายามจะตามเล่นในท้ายคอร์ดนะครับแต่ว่าไม่ได้ครับในช็อตนี้ครับ นี่ครับลูกเปิดหลังเท้าของพี่สมศักดิ์พึ่งดีครับประสิทธิ์คงแก้วครับ
สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่เข้ามานะครับผม การแข่งขันเป็นประเภทสี่คนนะครับ
เป็นเป็นตะกร้อครับ
ในวัยรุ่นห้าสิบปีนะครับ
ครับ
อายุห้าสิบปีขึ้นนะครับ
คือ ใช่ครับผู้เล่นต้องห้าสิบอัพขึ้นไปทุกคน
หกแปด
ดูไกลๆเราจะไม่รู้อายุเลยนะครับ
สกอร์ ใช่ครับ ดูข้อความแข็งแรงครับดูจากการเล่นครับ ดูครับจังหวะแบบนี้โอ
โอ้้
ลูกนี้ครับ
ยป่าฟุ้งผิดจังหวะไปครับ
กำลังไทยได้แต้ม
โอ้เสียดายเลยครับเจ้าตัว
เป็นทรง
สามารถสีทิพย์พิทักษ์ครับจังหวะขึ้นทำลูกนี้ครับโอ้หลุดหลอข้างไปเลยครับ
โอ้โดนปลายเท้าครับ โอ้โหลูกนี้ครับ
เอา
เสียดายเลยครับเจ้าตัว
แฟนๆรักใครเชียร์ใครชอบใครก็กดไลค์กดแชร์ไปครับส่งกำลังใจมาให้ครับ
มี เอฟซีสวนสยามมี
พร้อม
เอฟ ซี การบินไทยครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
YouTube Channel ไทย พี บี เอส แล้วก็ Facebook Live ไทย
แปด
พี บี เอส ส่งข้อความเข้ามาได้ครับทางหน้าจอไทย
เจ็ด
พี บี เอส นะครับ
ดูจากเกมเสิร์ฟลูกนี้มาโอ้พยายามจะวาง
โอ้
กำลังใจได้แต้ม
เจาะหน้าซ้ายครับ
และแล้วครับตอนนี้ scoreboard กลับมาเท่ากันแล้วครับ
คือพอเรามาดูตัวเลขสกอร์ดันเท่ากันเฉยเลยนะ
แปด เท่า
การบินไทยอีกแล้ว
เอาละครับโอ้
อ้าว
การบินไทยได้แต้ม
ย
การบินไทยอีกแล้ว
ช็อตไปสองลูกเลยครับลูกเสิร์ฟของธนัทพรหมสอนครับ
แล้วการบินไทยเป็นทีมที่ใจ
โอ้
แปด
เขามาตลอดนะ
เก้า
สปิริตทีมดีมากเลยครับผมต้องยอมอย่างนั้นเลยครับการบินไทยครับ
ใช่ เอาเลยครับแล้ววางมาที่หน้าซ้ายครับยังเปิดได้อยู่ยกเข้ามาที่จุดนัดพบแล้วดูจังหวะการสอดตัว
เอาละ
โอ้โห
เตะครับโอ้โหสุดครับสุดๆครับสุชินปานทองครับ
การบินไทยได้แต้ม เป็นทรง
อือผู้
พันชินครับเตะลูกนี้ครับ
ใช่ครับ โอ้จังหวะอย่างนี้ต้องให้เลยครับ เต็มสิบนะครับอัดบล็อกเลยครับ
เอาเลยครับตอนนี้สวนสยามดูเหมือนจะผ่อนเกมไปสักพักแล้วนะครับ
สิบ
ถ้าผ่อนเกมแบบนี้เนี่ยการบินไทยมันจะมาเรื่อยๆเลยนะครับ
แปด
ใช่ครับ ทางของเขา
ยังไงครับเดี๋ยวนะครับ
สวนสยามได้แต้ม
เป็นแต้มของสวนสยามครับ
ลูกนี้ติดหน้าติดอกป๋าสุชินครับ
อ๋อจังหวะติดเพื่อนร่วมทีม
ใช่ใช่ครับ
อืม
สิบ
<laughs> ยิ้ม
เก้า
ยิ้มเขินๆเลยครับ
ยิ้มเผื่อได้ครับเมื่อกี้ครับ หยอดครับลูกนี้ยังยังได้อยู่เอาเลยครับบรรจงยกขึ้นมาที่จุดนัดพบแบบนี้แล้วเตะฉีกหน้าขวาครับโอ้โห
เอาละครับ โอ้โห
สวนสยามได้แต้ม
คุ้มฉีกให้ดูเหมือนกันครับ
คือจังหวะของพี่เชษฐ์คำสนอนะครับชงขึ้นมานี่บอกแล้วนะครับตะโกนบอกแล้วครับหนีบล็อกครับ
นี่ก็ถ้าใครไม่รู้จักนะครับผมป๋าเตี้ยสวนสยามนะครับ ก็คุณพ่อคุณแม่เออคุณพ่อน้องเชียร์น้องแชมป์นะครับ
ถูกต้องครับ
<laughs> นี่แหละครับน้องเชียร์น้องแชมป์ได้ความแน่นมาจากคนนี้แหละครับ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวตะกร้อเลยนะ
ใช่ครับแกก็เป็นอดีตทีมชาติไทยนะครับ
เชษฐ์คำ ถูกต้องครับเชษฐ์คำสนอครับแกเล่นตะกร้อคิงคัพครับในปีนั้น
มีการขอ challenge เกิดขึ้นนะครับ
เอาเลยครับรอสักครู่นะครับเหมือนจะมีการขอ challenge นะครับ
ครับผมก็เป็นการใช้สิทธิ์ครั้งแรกนะครับของ คู่ชิงชนะเลิศนะครับในแบบนี้นะครับสำหรับรุ่นอาวุโสห้าสิบปีขึ้นไปครับ
อ้าวขอลูกนี้เหรอครับ
อืมดูว่าออกหรือลงครับ
อ๋อลูกนี้เหรอครับโอ้โหลูกนี้ลงเยอะเลย
ครับผม
สิบเท่า
สิบต่อสิบแต้มครับแต้มเสมอกันอยู่ครับโอ้โหสูสีคู่ขี้กันจริงๆครับสมกับคู่ชิงชนะเลิศครับ สมศักดิ์พึ่งดีพอติดเน็ตครับขึ้นแท่นเลยครับ
สวนสยามได้แต้ม
ชมรมตะกร้อสวนสยามครับต้องการอีกแต้มเดียวจะปิดเซตแรกครับ
เป็นทรง
โอ้แต่ถ้าข้ามไปลูกเมื่อสักครู่ ตัวใครตัวมันนะพี่ป๊อป
ใช่ครับ
อีกแต้มเดียวเกม
แล้วเมื่อกี้ถ้าข้ามไปอ่ะแต่
ข้ามไปน่าจะลงเหมือนเหมือนเหมือนในตอนรอบรองอะครับ
แต่ ครับแต่ประเด็นคือว่าการบินไทยจะรับและได้บุกครับอาครับ
สิบเอ็ดสิบ
ตอนนี้โอ้มีความได้เปรียบอยู่นะครับเป็น
เอาเลยครับ
set point ของสวนสยามครับ
มีโอกาสจะขึ้นไปเป็นสิบเอ็ดเท่าครับป่าป้อมแล้วป่าป้อมเสิร์ฟมาลูกนี้เอ้าหลุด ยังไงครับลูกนี้
ได้ด้วยโอ้ย
การบินไทยได้แต้ม
อ้าวยังไงครับเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง
เดี๋ยวต้องรอดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวต้องรอไม่ไม่ยังไม่ไม่ชัดเจนนะครับเมื่อกี้ครับ
คือกำลังจะบอกว่าอันนี้การบินไทยไปเสียตอนแรกเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
โอ้บล็อกไม่
โอ
สิบเอ็ด
้
ข้าม
เท่า
บล็อกไม่ข้ามครับสิบเอ็ดเท่าครับ
สิบเอ็ดเท่าครับ
แต้มสุดท้ายจะเป็นของใครครับใครจะปิดเซตแรกได้ครับโอ้โหการบินไทยครับได้เปรียบ
โอ้
ลูกนี้เสิร์ฟไปครับพี่สมชายจับหนึ่งชงสองผู้บัตรชินเร็วยังอยู่ครับ
เกี่ยว ป่าป้อมยกกลับเข้าไปแล้วยังไงแก้ไข
โอ้ยโอ้ยใกล้ไป
ยังอยู่ ยกขึ้นมาแล้วสู้ชีพน้อ
โอ้โห
ย
การบินไทยได้แต้มเกมสิบสองสิบเอ็ด
การบินไทยมาอีกแล้ว โอ้โหไม่อยากจะเชื่อครับ
นักกีฬายืนเส้นหลังครับ
ไม่อยากจะเชื่อครับพี่กลับมาชนะได้เฉยเลยครับการบินไทยครับ
เปลี่ยนแดน
คือทุกอย่างเนี่ยแต้มสุดท้ายมันไปเข้าทางการบินไทยเขาหมดเลยเนาะ
ครับ
โอ้โห
ดูมาตั้งแต่ต้นเกมผมว่าลูกเกมมันเบียดกันไปมาจริงเลย
ใช่ครับ โอ้ยติดเครื่องเร็วด้วยรอบนี้เติมน้ำมันเสร็จเร็วครับพี่ปามี่ครับการบินไทยครับ
ผลการแข่งขันเซตที่หนึ่ง การบินไทย
ครับผม
ชนะสิบสองต่อสิบเอ็ดนักกีฬาพัก
ตอนนี้ขึ้นรันเวย์แล้วนะ